คุณเคยไหม มีคนหยุดคุณไว้ และพูดด้วยความไม่อยากเชื่อในอายุของคุณ บางทีพวกเขาอาจคิดว่าคุณอายุน้อยกว่าความเป็นจริงหลายปี หรืออาจถึง 10 ปี ตอนแรกมันอาจดูเหมือนเป็นแค่คำชมธรรมดา แต่ถ้าผมบอกคุณว่า การดูอ่อนกว่าวัยนั้น ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของพันธุกรรม หรือการดูแลผิวพรรณเท่านั้นล่ะ มันคือสัญญาณ เป็นตัวบ่งชี้ถึงบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น บางอย่างที่ซ่อนอยู่ในจิตวิทยา วิธีคิด และแม้แต่การเลือกใช้ชีวิตของคุณ คนที่ดูอ่อนกว่าวัย มักมีลักษณะทางจิตใจบางอย่างที่เหมือนกัน และวันนี้ผมกำลังจะเปิดเผยว่ามันคืออะไร ถ้าคุณเคยถูกบอกว่า คุณดูไม่เหมือนอายุจริงเลย ตั้งใจฟังให้ดี เพราะสิ่งนี้อาจอธิบายเหตุผลทั้งหมดได้ ก่อนจะเริ่มอย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพราะผมจะนำเสนอเนื้อหาที่เปิดมุมมองแบบนี้อีกมาก และคุณไม่อยากพลาดแน่นอน 1. คุณมีจิตวิญญาณที่ไม่อาจทำลายได้ คุณเคยสังเกตไหมว่าบางคนผ่านพายุชีวิตที่เลวร้ายที่สุดมาได้ แต่กลับดูเหมือนไม่ถูกกาลเวลาแตะต้อง พวกเขาเผชิญกับความอกหัก ความทรยศ ปัญหาทางการเงิน และการสูญเสียครั้งใหญ่ แต่เมื่อคุณมองพวกเขา คุณแทบจะเดาไม่ออกเลยว่า พวกเขาผ่านอะไรมาบ้าง ความลับของพวกเขาคือ จิตวิญญาณที่ไม่แตกสลาย จิตใจของคุณควบคุมร่างกายมากกว่าที่คุณคิด ความเครียด ความกังวล และภาระทางอารมณ์ไม่ได้อยู่แค่ในความคิด แต่มันสลักรอยไว้บนผิวหนัง ท่าทาง และแม้แต่บุคลิกการเดินของคุณ คนที่ดูเหมือนท้าทายการชรานั้น ไม่ได้แค่โชคดี พวกเขาเรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเอง แทนที่จะปล่อยให้อารมณ์ควบคุมพวกเขา พวกเขาเข้าใจความจริงอันโหดร้ายของชีวิตอย่างหนึ่งนั่นคือ ความเครียดคือฆาตกรเงียบ มันไม่ได้แค่ขโมยความสงบของคุณไป แต่มันขโมยความเยาว์วัยของคุณด้วย ลองดูคนที่แก่ก่อนวัย ส่วนใหญ่มักเป็นคนที่ปล่อยให้ความเครียดกลืนกินชีวิต พวกเขาจมอยู่กับความล้มเหลว ยึดติดกับความแค้น และใช้ชีวิตอยู่ในความกังวลตลอดเวลา สภาวะจิตใจแบบนี้บังคับให้ร่างกายเข้าสู่โหมดเอาตัวรอด ทำให้ระดับคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียดเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลให้เกิดริ้วรอย ผิวหมองคล้ำ และความเหนื่อยล้าโดยรวม มันไม่ได้แค่ทำให้คุณดูแก่ แต่มันทำให้คุณรู้สึกแก่ด้วย แต่แล้วก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ให้ความเครียดกำหนดชีวิต ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเขาลุกขึ้นใหม่ รับแรงกระแทกได้ แต่ไม่ปล่อยให้รอยฟกช้ำติดค้างอยู่ในใจ พวกเขามีความเข้มแข็งทางจิตใจที่หยั่งรากลึก ที่ทำให้ไม่จมอยู่กับพลังลบ และเดาอะไรไหม ใบหน้าของพวกเขาสะท้อนพลังนั้น ผิวยังคงมีชีวิตชีวา ดวงตาเปล่งประกาย และการมีอยู่ของพวกเขาแผ่พลังงานออกมา ถ้าคุณเคยถูกบอกว่าดูอ่อนกว่าวัย ลองถามตัวเองดูว่า คุณเป็นคนที่เดินหน้าต่อไปแม้จะเจอความยากลำบากหรือไม่ คุณหัวเราะใส่อุปสรรคแทนที่จะปล่อยให้มันทำลายคุณหรือเปล่า ถ้าใช่ คุณอาจค้นพบความลับสุดยอดของความเยาว์วัยแล้ว ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ แต่รวมถึงจิตวิญญาณด้วย และถ้าคุณยังทำไม่ได้ เวลาที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นก็คือตอนนี้ ปล่อยวางในสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ หาแรงพลังจากความยากลำบาก และปฏิเสธที่จะพ่ายแพ้ เพราะถึงแม้ชีวิตจะพยายามทำให้คุณอ่อนล้า แต่เพียงคุณเท่านั้นที่ตัดสินได้ว่ามันจะทิ้งรอยไว้บนจิตวิญญาณ หรือบนใบหน้าของคุณ 2. คุณโอบรับการเปลี่ยนแปลงแทนที่จะกลัวมัน คุณเคยพบใครไหมที่แม้อายุเพิ่มขึ้น แต่กลับมีพลังงานที่หยุดไม่ได้ พลังแบบที่ทำให้คุณสงสัยว่า เวลากระทบพวกเขาหรือเปล่า พวกเขาใช้ชีวิตด้วยความตื่นเต้น ความอยากรู้อยากเห็น และความเปิดกว้างที่แทบเหมือนเด็ก คนเหล่านี้ค้นพบกุญแจสำคัญที่สุดของการคงความเยาว์วัย นั่นคือการยอมรับการเปลี่ยนแปลงแทนที่จะต่อต้านมัน ความดื้อดึงเป็นหนึ่งในวิธีที่เร็วที่สุดที่จะทำให้แก่ทั้งทางจิตใจ อารมณ์ และร่างกาย เมื่อผู้คนต่อต้านการเปลี่ยนแปลง พวกเขาจะขังตัวเองในวงจรของความเครียด ความหงุดหงิด และความหยุดนิ่ง ความคิดแข็งทื่อ นิสัยซ้ำๆ และร่างกายเริ่มสะท้อนน้ำหนักของการไม่ยอมปรับตัวออกมา คุณคงเห็น รอยขมวดคิ้ว ความแข็งเกร็ง และพลังของคนที่แค่มีชีวิตอยู่ ไม่ได้ใช้ชีวิตจริง แต่ลองคิดถึงคนที่ดูไม่แก่ แม้อายุ 50 60 หรือมากกว่านั้น พวกเขาไม่ปล่อยให้เวลากำหนดตัวตน แทนที่จะยึดติดกับอดีต พวกเขาต้อนรับความประสบใหม่ แทนที่จะพูดว่า ฉันแก่เกินไปแล้ว พวกเขาพูดว่าทำไมจะไม่ได้ล่ะ พวกเขาเป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิต พร้อมจะเติบโต เปลี่ยนแปลง และลองสิ่งใหม่ๆ นอกเขตสบายของตัวเอง ความยืดหยุ่นนี้ไม่เพียงดีต่อจิตใจ แต่มันคืออาวุธต่ออายุที่ทรงพลัง วิทยาศาสตร์ก็สนับสนุนเรื่องนี้ คนที่เรียนรู้ skill ใหม่ๆ สำรวจแนวคิดที่แตกต่าง และมีส่วนทางสังคมและสติปัญญาอย่างต่อเนื่อง จะมีสมองที่แข็งแรง และร่างกายที่สุขภาพดี จิตใจของพวกเขาเฉียบคม จิตวิญญาณมีชีวิตชีวา และสิ่งเหล่านี้สะท้อนออกมาทางรูปลักษณ์ มีแสงบางอย่างในตัวคนที่โอบรับชีวิตด้วยความเปิดใจ ใบหน้าของพวกเขาไม่แบกรับน้ำหนักของความเสียใจ หรือความแข็งเกร็งของการต่อต้าน แต่เปล่งประกายพลังเยาว์วัยที่ปฏิเสธไม่ได้ หากคุณเคยสงสัยว่าทำไมบางคนดูแก่กว่าวัย ขณะที่บางคนเหมือนท้าทายกาลเวลา ให้ดูทัศนคติของพวกเขาต่อการเปลี่ยนแปลง คนที่ต่อต้านมันจะแก่เร็ว ทั้งภายในและภายนอก แต่คนที่ไหลไปกับชีวิต มองทุกโค้งทุกหักเป็นผจญภัย จะคงความเยาว์วัยไว้ ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ แต่รวมถึงจิตวิญญาณด้วย ความจริงคือ การแก่ไม่ได้เกิดจากจำนวนปีที่ผ่านมา แต่มาจากวิธีที่คุณตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น หากคุณปฏิเสธที่จะพัฒนา คุณจะรู้สึกแก่ก่อนเวลาอันควร แต่หากคุณโอบรับสิ่งที่ไม่รู้ รักษาความอยากรู้อยากเห็น และไม่ปล่อยให้จิตใจแข็งทื่อ คุณจะมีพลังบางอย่างที่ทำให้ผู้คนอดสงสัยไม่ได้ว่า ความลับของคุณคืออะไร เกี่ยวกับไฟในจิตใจของคุณ จงรักษาไฟนั้นไว้ให้ลุกโชน แล้วกาลเวลาก็จะไม่มีวันไล่คุณทันอย่างแท้จริง 4. คุณแสดงอารมณ์ของตัวเองอย่างเป็นอิสระ คุณเคยสังเกตไหมว่าบางคนแบกรับน้ำหนักของทั้งโลกไว้บนใบหน้า ดวงตาดูเหนื่อยล้า สีหน้าดูแข็งกระด้าง และการมีอยู่ของพวกเขาให้ความรู้สึกหนักอึ้ง ราวกับว่าชีวิตได้ขัดเกลาพวกเขาจนสึกกร่อน ตอนนี้ลองเปรียบเทียบกับคนที่ดูอ่อนกว่าวัย ใบหน้าของพวกเขาดูเบาสบาย ดวงตาสดใส และมีความอ่อนโยนในท่าทางที่แสดงออก ความแตกต่างคืออะไร การแสดงออกทางอารมณ์ อารมณ์ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อถูกกักขัง เมื่อคุณกดทับความรู้สึกของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความเศร้า ความโกรธ ความหงุดหงิด หรือแม้แต่ความสุข คุณกำลังสร้างความตึงเครียดภายใน ซึ่งร่างกายของคุณจะดูดซับมันไว้ มันสะสมเหมือนพิษ เพิ่มระดับความเครียด ทำให้กล้ามเนื้อตึงตัว และแสดงออกมาเป็นรอยลึกบนใบหน้า อารมณ์ที่ไม่ได้รับการปลดปล่อยมาเป็นเวลาหลายปี ไม่เพียงถ่วงจิตใจ แต่ยังเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของคุณอย่างแท้จริง ลองคิดถึงคนที่เก็บอารมณ์ไว้ตลอดเวลา พวกเขานิ่งเฉย ไม่ยอมให้ตัวเองหัวเราะเต็มที่ ร้องไห้เต็มที่ หรือพูดความจริงจากใจ เมื่อเวลาผ่านไป การกดทับทางอารมณ์นี้จะสร้างผลกระทบอย่างหนัก ฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลจะเพิ่มสูงขึ้น เร่งความชรา ทำลายความยืดหยุ่นของผิว ดูดพลัง และแม้กระทั่งทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแรงลง คนเหล่านี้ดูแก่กว่าวัย ไม่ใช่เพราะพันธุกรรม แต่เพราะน้ำหนักทางอารมณ์ที่พวกเขาไม่ยอมปล่อย ตอนนี้ลองมองคนที่แก่ช้า ผู้ที่ดูอ่อนกว่าวัย พวกเขามีอะไรเหมือนกัน พวกเขาอนุญาตให้ตัวเองรู้สึก เมื่อมีความสุข พวกเขาหัวเราะอย่างไม่กลั้น เมื่อเศร้า พวกเขาไม่แกล้งทำว่าไม่เป็นอะไร พวกเขาร้องไห้ พูดออกมา และปลดปล่อย พวกเขาซื่อสัตย์ต่ออารมณ์ของตัวเอง และความซื่อตรงนี้เองที่ทำให้พวกเขายังคงความเยาว์วัย ใบหน้าของพวกเขาไม่แบกรับความตึงเครียดจากคำพูดที่ไม่เคยเอ่ย หรือความเจ็บปวดที่ถูกกดทับ แต่ยังคงมีชีวิตชีวา สดใส และเต็มไปด้วยพลัง ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกที่วัฒนธรรมซึ่งสนับสนุนการแสดงออกทางอารมณ์อย่างเปิดเผย มักมีผู้คนที่ดูอ่อนเยาว์และมีพลังมากกว่า การปลดปล่อยอารมณ์คือเครื่องมือชะลอวัยตามธรรมชาติ ที่ไม่มีผลิตภัณฑ์ราคาแพงใดมาทดแทนได้ งานวิจัยแสดงว่า คนที่แสดงอารมณ์อย่างเปิดเผย มักมีระดับความเครียดต่ำกว่า และมีสุขภาพโดยรวมที่ดีกว่า ทั้งทางร่างกายและจิตใจ ดังนั้น หากคุณเคยถูกบอกว่าดูอ่อนกว่าวัย มันอาจไม่ใช่แค่การดูแลผิวหรือพันธุกรรมที่ดี แต่อาจเป็นเพราะคุณไม่ปล่อยให้อารมณ์เน่าอยู่ข้างใน คุณพูด คุณหัวเราะ คุณร้องไห้ และคุณปลดปล่อย และในการทำเช่นนั้น คุณได้ปลดปล่อยตัวเอง ไม่ใช่แค่ทางจิตใจ แต่รวมถึงทางร่างกายด้วย เพราะความจริงคือ ใบหน้าคือภาพสะท้อนของจิตวิญญาณ และผู้ที่ปล่อยให้อารมณ์ไหลเวียนอย่างอิสระ จะคงความเยาว์วัยไว้ ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ แต่รวมถึงจิตใจด้วย 5. คุณล้อมรอบตัวเองด้วยพลังงานเชิงบวก คุณเคยเดินเข้าไปในห้องแล้วรู้สึกหมดแรงทันที ราวกับว่าอากาศเองก็หนักอึ้ง หรือใช้เวลากับใครบางคน แล้วเพียงไม่กี่นาที คุณก็รู้สึกอ่อนล้า นั่นเป็นเพราะพลังงานสามารถแพร่กระจายได้ ไม่ว่าจะเป็นพลังบวกหรือพลังลบ และถ้าคุณปล่อยให้ตัวเองอยู่ท่ามกลางความลบอยู่ตลอด มันไม่ได้ส่งผลต่อจิตใจ แต่มันค่อยๆ บั่นทอนร่างกายทำให้คุณแก่เร็วขึ้น ความจริงคือ คนที่คุณล้อมรอบตัวเองด้วย มีผลโดยตรงต่อความอ่อนเยาว์ของคุณ หากคุณอยู่กับคนที่บ่น วิจารณ์ หรือดูดพลังด้วยความมองโลกในแง่ลบ ร่างกายของคุณจะรับภาระนั้นโดยตรง ระดับความเครียดเพิ่มขึ้น ร่างกายตึงตัว และเมื่อเวลาผ่านไป คุณจะเริ่มแบกความลบนั้นไว้ในท่าทาง ใบหน้า และแม้แต่สุขภาพ คุณเห็นได้ชัดในคนที่ดูแก่กว่าจริง ดวงตาอ่อนล้า รอยขมวดคิ้วลึก และพลังที่หนักอึ้ง แต่แล้วก็มีคนที่ดูอ่อนเยาว์อย่างธรรมชาติ ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ พวกเขามีแสง มีออร่า มีพลังชีวิตที่สัมผัสได้ อะไรคือความลับของพวกเขา พวกเขาเลือกสภาพแวดล้อมอย่างไตร่ตรอง พวกเขาใช้เวลากับคนที่ยกพวกเขาขึ้น ไม่ใช่ฉุดให้จม คนที่สร้างแรงบันดาลใจ คนที่นำเสียงหัวเราะมาแทนคำบ่น พวกเขารู้ว่าพลังงานลบคือพิษที่ค่อยๆฆ่า และพวกเขาปฏิเสธที่จะปล่อยให้มันแพร่ในชีวิต วิทยาศาสตร์ยืนยันเรื่องนี้ งานวิจัยพบว่าปฏิสัมพันธ์ทางสังคมเชิงบวก ช่วยลดฮอร์โมนความเครียด และชะลอความชราในระดับเซลล์ เสียงหัวเราะ ความผูกพันที่แท้จริง และบทสนทนาที่สร้างพลัง ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกดี แต่ทำให้ร่างกายคุณอ่อนเยาว์ขึ้น เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงดูเปล่งประกายด้วยความเยาว์วัย แม้เวลาจะผ่านไปหลายปี นั่นเป็นเพราะพวกเขาอยู่ท่ามกลางคนที่เติมชีวิต ไม่ใช่ดูดมันออก 6. คุณใช้ชีวิตด้วยความหลงไหลและเป้าหมาย คุณเคยมองใครสักคนแล้วคิดว่า พวกเขาดูเหนื่อยกับชีวิตไหม ใบหน้าขาดการแสดงออก ท่าทางหนักอึ้ง และพลังราวกับถูกดูดออกไป เหมือนแค่ใช้ชีวิตไปวันๆ ตอนนี้ลองเปรียบเทียบกับคนที่เปล่งพลังชีวิต คนที่พูดด้วยความตื่นเต้น ดวงตาสว่างขึ้นเมื่อพูดถึงความฝัน และการมีอยู่ของพวกเขารู้สึกมีไฟ ความแตกต่างคืออะไร ความหลงไหลและจุดหมายในชีวิต คนที่ขาดความหลงไหลมักดูแก่กว่าวัย เมื่อชีวิตว่างเปล่า ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นรออยู่ข้างหน้า มันจะสะท้อนออกมาทันที ร่างกายมนุษย์ตอบสนองต่อความนิ่งทางอารมณ์ ไม่ต่างจากการไม่ขยับร่างกาย เมื่อคุณหลุดจากเป้าหมาย จิตใจจะหม่น จิตวิญญาณจะมืด และร่างกายก็ตามไป ผลลัพธ์คือใบหน้าที่ดูเหนื่อย แก่ และไร้แรงบันดาลใจ แต่คนที่เปล่งประกายด้วยความเยาว์วัยไม่ว่าอายุเท่าไหร่ พวกเขาไม่ตื่นมาพร้อมความเบื่อหน่าย พวกเขาตื่นมาพร้อมแรงขับ ความตื่นเต้น และความพร้อมที่จะสร้าง ลงมือ และสัมผัสชีวิต ความหลงไหลนี้หล่อเลี้ยงพวกเขาจากภายใน และสะท้อนออกมาภายนอก คุณเห็นได้จากใบหน้า การเคลื่อนไหว และท่าทางที่เต็มไปด้วยพลัง และวิทยาศาสตร์ก็ยืนยันด้วย งานวิจัยแสดงว่าการมีเป้าหมายในชีวิตช่วยลดความเครียด ลดการอักเสบ และยืดอายุขัย เมื่อคุณไล่ตามสิ่งที่ทำให้หัวใจคุณเต้นแรง ไม่ว่าจะเป็นอาชีพ งานอดิเรก หรือภารกิจส่วนตัว สมองจะหลั่งโดพามีนและเซโรโทนินมากขึ้น สารเคมีเหล่านี้คือรากฐานของความสุข และพลังความเยาว์วัยทำให้ผิวดูสดใส ร่างกายกระฉับกระเฉง และจิตใจมีชีวิตชีวา หากคุณเคยถูกบอกว่าดูอ่อนกว่าวัย มันอาจไม่ใช่แค่พันธุกรรม แต่อาจเป็นเพราะคุณมีบางสิ่งที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณ มีเหตุผลให้คุณก้าวต่อไปด้วยความตื่นเต้น ดังนั้นถามตัวเองดูว่า คุณแค่มีชีวิตอยู่ หรือคุณใช้ชีวิตจริง ๆ เพราะถ้าคุณติดอยู่กับกิจวัตรหมดไฟ และหยุดนิ่ง ไม่ใช่แค่จิตใจที่ทุกข์ทรมาน ร่างกายของคุณก็จะแสดงมันออกมาด้วย แต่ถ้าคุณมีความหลงไหล มีเป้าหมายที่จุดไฟในใจคุณ คุณจะมีพลังที่ท้าทายอายุได้ เพราะท้ายที่สุดแล้ว ความเยาว์วัยไม่ได้วัดแค่จำนวนปีที่คุณมีชีวิต แต่วัดด้วยความมีชีวิตชีวาภายใน และคนที่ใช้ชีวิตด้วยความหลงไหล พวกเขาไม่มีวันแก่จริง ๆ 7. คุณปล่อยวางอดีต คุณเคยเห็นใครที่แบกอดีตไว้บนใบหน้าไหม ดวงตาดูเหม่อลอย สีหน้าล้า ราวกับติดอยู่ในความทรงจำที่หนีไม่พ้น ความจริงคือ การยึดติดกับความเสียใจ ความแค้น หรือความรู้สึกผิด ไม่ได้ทำร้ายแค่จิตใจ แต่มันเปลี่ยนแปลงร่างกายคุณจริง ๆ มันถ่วงคุณ เพิ่มความเครียด และทำให้คุณแก่เร็วกว่าที่ควรจะเป็น อดีตนั้นหนัก ทุกความขัดแย้งที่ยังไม่จบ ทุกความทรงจำที่เจ็บปวด ทุกความผิดพลาดที่คุณย้อนคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ทั้งหมดนี้ล้วนส่งผลต่อสุขภาพของคุณ ทั้งทางจิตใจและร่างกาย ฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลจะเพิ่มสูงขึ้น เมื่อคุณหมกมุ่นกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ และเมื่อเวลาผ่านไป มันจะนำไปสู่ความแก่ก่อนวัย ริ้วรอย และแม้แต่การเจ็บป่วย คนที่ยึดติดกับความขมขื่นมักมีใบหน้าที่แข็งกระด้าง ดูอ่อนล้า ราวกับว่าชีวิตได้ดูดพลังของพวกเขาไป และในความเป็นจริง มันก็เป็นเช่นนั้น แต่แล้วก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ดูเบา สดใส และอ่อนเยาว์อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ว่าอายุจะเท่าไหร่ ความลับของพวกเขาคืออะไร พวกเขาไม่ปล่อยให้อดีตกำหนดตัวตน พวกเขาได้ทำสันติกับสิ่งที่อยู่ข้างหลัง เข้าใจดีว่าการแบกความเจ็บปวดเก่าๆไว้ มีแต่จะทำร้ายตัวเอง ไม่ใช่คนที่ทำให้เกิดความเจ็บปวดนั้น แทนที่จะยึดติดกับความเสียใจ พวกเขาเลือกโฟกัสกับปัจจุบัน แทนที่จะใช้ชีวิตอยู่กับความผิดพลาดในอดีต พวกเขาเลือกการเติบโต การเยียวยา และอิสรภาพ วิทยาศาสตร์ก็สนับสนุนแนวคิดนี้ งานวิจัยแสดงให้เห็นว่า คนที่ฝึกการให้อภัย และการมีสติ mindfulness มีระดับความเครียดต่ำกว่า ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงกว่า และแม้แต่อายุขัยที่ยืนยาวกว่า เมื่อคุณปล่อยวางความแค้นและความเสียใจ ร่างกายของคุณก็จะปล่อยตามไปด้วย ความตึงเครียดคลายตัว ร่างกายซ่อมแซมตัวเอง และเปิดโอกาสให้คุณคงไว้ซึ่งพลังความอ่อนเยาว์และความเปล่งประกาย หากคุณเคยถูกบอกว่าดูอ่อนกว่าวัย มันอาจไม่ใช่แค่พันธุกรรม แต่อาจเป็นเพราะคุณปฏิเสธที่จะปล่อยให้อดีตถ่วงคุณไว้ คุณเลือกที่จะอยู่กับปัจจุบัน เลือกก้าวไปข้างหน้า แทนที่จะหันกลับไปมอง และกรอบความคิดแบบนั้นเอง ที่ทำให้คุณยังคงอ่อนเยาว์ทั้งภายในและภายนอก ดังนั้นถามตัวเองดูว่า คุณยังยึดติดกับอะไรอยู่ ความโกรธ ความรู้สึกผิด หรือความแค้น ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม มันไม่ได้แค่ทำร้ายจิตวิญญาณของคุณ แต่มันกำลังทำให้คุณแก่ลง แต่ทันทีที่คุณตัดสินใจปล่อยวาง หยุดแบกสิ่งที่ไม่หล่อเลี้ยงชีวิตคุณ คุณจะรู้สึกถึงบางสิ่งที่น่าอัศจรรย์ เบาขึ้น เป็นอิสระขึ้น และอ่อนเยาว์ขึ้น เพราะท้ายที่สุดแล้ว อดีตคือภาระ และคนที่ปล่อยมันไป จะมีประกายบางอย่างที่กาลเวลาไม่อาจแตะต้องได้ ดังนั้น หากคุณเคยสงสัยว่าทำไมคุณถึงดูอ่อนกว่าวัย ตอนนี้คุณก็รู้คำตอบแล้ว มันไม่ใช่แค่เรื่องของพันธุกรรม แต่เป็นเรื่องของกรอบความคิด ไลฟ์สไตล์ และพลังงานที่คุณพกพาอยู่ และถ้าคุณยังไม่ดูอ่อนเยาว์ บางทีมันอาจถึงเวลาที่คุณต้องเริ่มนำพฤติกรรมทางจิตวิทยาอันทรงพลังเหล่านี้มาใช้ หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อรับเนื้อหาที่จะเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่เกี่ยวกับชีวิต และจิตวิทยา แชร์วิดีโอนี้ไปให้กับคนที่มักถูกเข้าใจผิดว่าอายุน้อยกว่าวัย พวกเขาอาจจะรู้สึกว่าน่าสนใจไม่แพ้คุณ และตอนนี้บอกผมหน่อยในคอมเมนต์ว่า ความเข้าใจผิดเรื่องอายุที่แปลกที่สุดที่เคยเกิดขึ้นกับคุณคืออะไร ผมอยากฟังเรื่องราวของคุณ ขอให้คุณยังคงอ่อนเยาว์ ขอให้คุณยังคงทรงพลัง แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า